ในห้องน้ำของครอบครัวไทยเมื่อหลายสิบปีก่อน สบู่ก้อนคือของจำเป็นที่ทุกบ้านต้องมี บางบ้านใช้สบู่สีแดงกลิ่นยาแรงที่บอกว่าสะอาดปราศจากเชื้อโรค บางบ้านใช้สบู่กลิ่นหอมอ่อนๆในกล่องฝรั่งดูหรูหรา และอีกหลายบ้านใช้สบู่ที่มีกลิ่นแรง หอมแบบไทยๆ สบู่นกแก้ว นี่คือเรื่องจริงของ 3 แบรนด์สบู่ ที่เคยยืนอยู่ในห้องน้ำไทยพร้อมกัน แต่กลับเหลือเพียงแบรนด์เดียวที่ยังคงอยู่จนถึงทุกวันนี้ Lifebuoy สบู่ฝรั่งกลิ่นยา เกิดขึ้นในปี 1894 จากอังกฤษ Lifebuoy เป็นสบู่ก้อนสีแดงที่โฆษณาว่าป้องกันเชื้อโรคได้ดีที่สุดในยุคนั้น เข้ามาในเมืองไทยช่วงก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง พร้อมกับภาพลักษณ์ของความสะอาด ปลอดภัย และทันสมัย แต่ในสายตาคนไทย กลิ่นของมันเหมือนยามากกว่าสบู่ พาโมลีฟ ความหรูในก้อนสบู่ อีกด้านหนึ่ง พาโมลีฟจากอเมริกาเข้ามาพร้อมกับความหอม กล่องสีเขียว หน้าผู้หญิงผมยาวสวย เป็นสบู่ของคนมีรสนิยม ที่นิยมในกลุ่มคนเมืองยุค 50 ถึง 70 แต่มันคือความหรูที่อยู่ได้ไม่นาน เพราะราคาสูงและกลิ่นหอมแบบฝรั่ง ไม่สามารถแข่งกับความคุ้นเคยของคนไทยได้ในระยะยาว สบู่นกแก้ว กลิ่นไทยแท้ที่ฝรั่งให้ไม่ได้ และสบู่ที่ชนะคือสบู่ไทยที่ชื่อว่านกแก้ว เกิดในปี 491 โดยบริษัทเบอร์ลี่ยุคเกอร์ ถึงจะชื่อฝรั่ง แต่นี่คือของไทยแท้ทุกก้อน ด้วยกลิ่นสมุนไพรไทยแรงๆ ความหอมที่ฝังลึกอยู่ในผ้าเช็ดตัวหลังอาบน้ำ แล้วราคาที่ย่อมเยา นกแก้วกลายเป็นสบู่ของประชาชนไทยทุกระดับ วันเวลาผ่านไป Lifebuoy และพาโมลีฟค่อยๆ หายไปจากร้านขายของชำ ไม่โฆษณา ไม่ลดราคา และไม่ปรับตัว เหลือเพียงนกแก้วที่ยังคงวางขายในร้านค้า จากรุ่นพ่อแม่สู่รุ่นลูกหลาน นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของสบู่ แต่มันคือบทเรียนของแบรนด์ระดับโลก ว่าการเป็นที่หนึ่งในโลก ไม่ได้แปลว่าจะเป็นที่หนึ่งในใจคนไทย เมื่อแบรนด์ไทยเข้าใจผู้บริโภคของตัวเองดีกว่า